เช้านี้ที่ออฟฟิศสวัสดีค่ะ เช้านี้ที่ออฟฟิศสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เหรอคะ วันนี้เธอมากำจัดยาย่าให้น้องหล่ำสีมณีเด้งของเธอค่ะ น้องหล่ำสีเบบี้ของเธอกำลังสวยค่ะ วันนี้ที่ออฟฟิศเธออากาศดีมากเลยค่ะ ลมวีวีพัดมาหมีเย็นจ่วยๆเลยค่ะ <laughs> จัดให้น้องก่อนค่ะ น้องจะได้สวยๆนะคะ มียาย่าไม่ได้นะคะ ยาย่ากำลังโตค่ะ ยาย่าเจริญเติบโตดีมากค่ะ ยาย่า ฉันไม่เคยอยู่ด้วยนะคะ ยาย่าค่ะ อ๋อ มีมดมีแมงอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เยอะแยะมากมายเลยดูสิ พวกเธอมาจากไหนกันนะเธอ ไปเดี๋ยวนี้เลย หนีเดี๋ยวนี้เลยนะ อ๋อ ดูสิ ขวยอะไรอะคะ ขวยแมงอะไรคะ ทำไมบินบึ่งๆขึ้นนะ อ๋อ ตายแล้วน่ากลัวจังเลยค่ะ แต่ย่านนะพี่น้อง ใช่ว่าใหญ่กล่องดีกล่อง ข้างมันสดใส ชีวิตที่ทุลักทุเลของดาวค่ะ พี่ตากล้องเธอก็ย่างเองบ่ได้ ต้องให้พาไปนั่นมานี่จ้า พี่ตากล้องของเธอนั่นน่ะ มือดาวก็เปื้อนขี้ดินหมดแล้วค่ะ จ๊ะเอ๋เบบี้ดอน แจ้งไปค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ เห็นเธอบ่ค่ะ ว่าหันเธอรู้สึกว่าเธอหน้ามืดแฮง แมงอะไร พวกเธอคือแมงอะไร ไปเดี๋ยวนี้เลย แมง เธออย่ามาอยู่ตรงนี้นะ ฉันไม่ให้เธออยู่นะคะ ไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ไปอยู่ที่ไหนก็ไปค่ะ แมง เธอคือแมงอะไร เธอชื่ออะไรหรอ ไปเดี๋ยวนี้เลย ฉันไม่ให้เธออยู่ด้วยค่ะ ที่นี่ต้องมีแต่น้องหล่ำสีแสนสวยเท่านั้นค่ะ ไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ น้องแมลง แมลงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมายอ๋อ มีเบี้ยน้องโหระของเธอด้วยค่ะดูสิ แต่ก่อนตรงนี้มันจะเป็นหนานโหระพานะคะเป็นแปลงโหระพา โหระพาก็เลยทิ้งมรดกไว้ให้เธอค่ะดูสิคะ มีต้นกล้าโหระพาด้วยได้ประโยชน์หลายต่อมากเลยค่ะ <laughs> คุณน่ะมันจะได้ยินเสียงลมบ่พี่น้องเจ้าค่ะได้ยินเสียงลมบ่ลมวีวีเย็นหมีสวยสวยเลยค่ะ เธอก็เปิดวอลรับแดดมากค่ะ นั่งที่เหลือพอพี่น้อง <laughs> จังรู้สึกว่า <laughs> ถ้าสบายสบายชิวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ประมาณว่าชิวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องเหลือบน้องหลำสีต้องเติบโตแข็งแรงเติบโตนะคะลูกน้องหลำสี น้องหลำสีมันนี่เด้ง นี่คือน้องหลำสีดอกนะคะไม่ใช่น้องหลำสีที่เป็นหัวหัว ไปเดี๋ยวนี้เลยนะน้องแมลงพวกเธอมาจากไหนนะอ๋อ น้องแมลงพวกเธอมาจากไหนไปเดี๋ยวนี้เลยฉันเบื่อเธอมากเลยอ่ะ เธอจะมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ฉันไม่ให้อยู่ไปเดี๋ยวนี้เลยน้องแมลง เธอคือน้องแมลงอะไรอ่ะ เบื่อจังเลยอะค่ะ เบื่อจังเลยอะค่ะน้องแมลงชอบมารบกวนความสวยของน้องหลำสีเบบี้ของเธออะค่ะ ไปเดี๋ยวนี้เลยนะน้องแมลงฉันไม่ชอบเธอ เธอไปเดี๋ยวนี้เลยฉันไม่ให้เธออยู่ด้วย คือต้องไปเดี๋ยวนี้เลยไปให้ไกลเลยนะน้องแมลง แมลงตัวนั้นตัวนี้เยอะแยะมากมาย เธอเกลียดที่สุดก็คือน้องแมลงน้องหนอนนะคะ แล้วก็น้องมดตะนอยค่ะชอบมารบกวนความสวยน้องหลำเบบี้ของเธออะค่ะ เธอเกลียดมาก นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่เทยเคยปลูก ที่เทยปลูกกะหล่ำ เทยรู้สึกว่าเทยชื่นชอบ แล้วก็ประทับใจในผลงานนะคะ น้องลำซีให้ความร่วมมือดีมาก จะเริ่มเติบโตค่ะ น้องลำซีของเทย เทยมีความสุขมากเลยค่ะ กับน้องลำซีของเทยอะค่ะ ภาคภูมิใจในตัวเองที่ตัวเองสามารถทำได้ให้น้องลำซีเจริญเติบโตได้ค่ะ นั่งกะนั่งบ่แม่นทางเลยพ่อพี่น้อง ขี้ดินกะไงใส่เจ้าของว่าซั่นจ้า กลับด้านกลับทิศกลับทาง แต่ก็ต้องหันหน้าไปทางที่แสงนะคะ หันไปตามแนวแสง คันสมมุติว่าหันย้อนแสง เพราะว่ากล้องต้องมาทางนี้ ทางนั้นแดดจัด ถ้าหันกล้องไปทางโน้นนะคะ ก็จะไม่เห็นหน้าเทย หน้าเทยก็จะมืดมากเลยค่ะ